สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ ของกล้อง Total Station GOWIN TKS สองศูนย์สอง N ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ โปรแกรม AREA เป็นโปรแกรมในการคำนวณหาพื้นที่นะคะ อันดับแรกในการเข้าใช้งานนะคะ ให้เรากดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเปลี่ยนเพจโดยกดที่ เอฟ สี่ ค่ะ และกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง โปรแกรมค่ะ และให้เราทำการเปลี่ยนเพจโดยกดที่ เอฟ สี่ ค่ะ และกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง AREA ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เอฟ หนึ่ง Find Data นะคะ คือการนำค่าพิกัดที่มีอยู่แล้วมาคำนวณหาพื้นที่นะคะ เอฟ สอง Measurement นะคะ คือการยิงคำนวณจากพื้นที่จริงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตการยิงคำนวณจากพื้นที่จริงนะคะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ สอง Measurement ค่ะ และกดที่ เอฟ สอง Don't Use ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุดแรกจุดที่เราต้องการคำนวณหาพื้นที่นะคะ และกด Measure ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุดที่สองนะคะ และกด Measure ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุดที่สามค่ะ และกด Measure ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ โปรแกรม AREA นะคะ จะคำนวณพื้นที่ตั้งแต่มีค่าพิกัดสามค่าขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะยิงเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ เราจะยิงสี่จุดนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุดที่สี่นะคะ และกด Measure ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องก็จะคำนวณพื้นที่ออกมาให้เรานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่สอง ตารางเมตรนะคะ หากเราต้องการเปลี่ยนหน่วยนะคะ ให้เรากดที่ Unit เอฟ สาม ค่ะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนหน่วยได้เลยนะคะ เอฟ หนึ่ง จะเป็นตารางเมตรนะคะ เอฟ สอง เป็นเฮกเตอร์นะคะ เอฟ สาม เป็นตารางฟุตนะคะ และ เอฟ สี่ คือเอเคอร์นะคะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนหน่วยใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA เบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station GOWIN TKS สองศูนย์สอง N ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะสำหรับกล้อง Total Station GOWIN TKS สองศูนย์สอง N ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี ฟรี calibrate สอง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลองสอง หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ